สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการกัดมันบันเทิงนี่มาพบกับเราสองคนนะครับเฟดอเชนและ
กัดมันบันเทิ ง กากิเนอะค่ะ
อากิโนะวันนี้ยังเป็นคนหน้าเดิมไม่ใช่เพิ่มเติมคือศีรษะบนหัวและขนลุงลังคือเอามาทำอะไรเอ่ย
ไม่ใช่ น่ารักมาก อุ๊ย ก็กัดพันบันเทิงไง
อ๋อ กัดเก่งนะจ๊ะวันนี้เราไม่ได้มากัดเพียงแต่กัดกันเองแต่เราจะมาเล่ากัดมันบันเทิงเพราะเรามีเรื่องราวบันเทิงดีๆอยากมาฝากคุณผู้ชม
ค่ะ เออ ได้เลย
เริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนวันนี้ข่าวของเรามีเรื่องอะไรบ้างอยากรู้
โอ้ย ก็เลยคุณเฟย์ดอเช่จัดไปเลยค่ะ
อ่ะเรามาดูหน้าจอนิดนึงว่าวันนี้เรามีข่าวอะไรบ้างข่าวแรกโอ้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจหรือเปล่าหรือดีใจดีจะบอกว่าน้องกบพิมลรัตน์ของเรานะครับก็ประกาศเลิกลานะครับในเรื่องของพบรักแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานถึงเก้าปีแต่วันนี้ออกมาประกาศแล้วเลิกแล้วจ้า
โอ้ ยเสียใจค่ะ อืม อืม ค่ะ
เลิกแล้วจ้าเป็นเรื่องได้ว่าความรักยาวนานแล้วก็
อืม
เริ่มจากแรกคือเล่นภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยเออ
ใช่น้องสวยมากเลยเรื่องนางโอ้
น้องสวยมากชื่นชอบเดี๋ยวนี้เธอนางนิสัยดีมาก
อุ้ย ใช่นางน่ารักมาก เคยเจอนางอยู่
เจอกันบ่อยตามเอ่อเอ่อตามห้างแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมาเล่นละครกันอ่าเดี๋ยวเราไปเจ่อกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยก็ถือว่าเป็นทางเลือกทางออกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการเลือกชีวิตคู่แล้วแต่คนนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเออ ใช ถูกต้อง เออมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราอ่ะ
อืม
อยู่กันและมีความสุขหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีความสุขเราก็ต้องเดินทางในชีวิตที่เรามีความสุขที่สุดค่ะ
อ่า ก็เป็นทางที่น้องเลือกแล้วก็ฝากไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะผมอ่ะมาเรื่องข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ใช่เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
ข่าวต่อไปวันนี้เขาบอกว่าข่าวนี้ฟาดแรง
อื
ฟาดแรงและหนักหน่วงเพราะว่าประเด็นมันเกิดขึ้นอยู่นี้ว่าไลฟ์สดอยู่ดีๆทำไมคนต้องเข้ามาแซะเคยไลฟ์สดไหม
ม อ่า เคยค่ะ ก็จะ
ยังไง
ก็พอไลฟ์สดก็จะมีบ้างมึงเพื่อน ปากไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเลยค่ะ
ที่พูดนี่ไม่ใช่นี่ใช่ไหมจะบอกว่าวันนั้นนะพิมรี่พายไลฟ์สดอยู่นะในช่องของเขาเองก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆรองเท้าครบไป้หมดเลยมีคนเข้ามาแซะครับของปลอมไหมของปลอมไหมเธอถ้าคนไม่เคยไลฟ์สดจะบอกว่าไม่เคยเห็นนะมันจะขึ้นหน้าจอตลอดมันรำคาญเพราะว่าอะไรว่าคนไลฟ์สดอยู่เขาต้องมีสมาธิในเรื่องของคอนเทนต์ในการขายของอะแต่พอพูดเสร็จนั้นจะปุ๊บรู้ไหมคำตอบที่รับคืออะไร
<laughs> โอ ถูกถูก อ่า อ้อ อ่า ถูก เออ แบบมาแขวะไม่ใช่เรื่องเออ อ่ะ
<laughs> คำตอบเขาบอกว่าคนไลฟ์สดถ้าไม่ใช่ของจริงก็โน่นคนของปลอมอยู่ในคุกแปลว่าอะไรแซะหรือเปล่า
อืม
อืม
อันนี้เราไม่พูดดีกว่าอ่า
เอาไม่พูดดีกว่าเขาบอกไม่ได้แซะเขาบอกว่าถ้าบอกว่าไร้ของปลอมมาอยู่ในคุกเพราะว่าอะไรเขาประกาศกร้าวเลยว่า
อ่า ใช่
สรรพากรดูอยู่ตำรวจดูอยู่จะมาไลฟ์ของปลอมได้ไงเออเป็นไปไม่ได้นะใช่ไหม
ค่ะ ถูก ถูกของพิมรี่พายของแท้เออ ใช่
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้คือตอนนี้คนที่ขายของออนไลน์เข้าใจว่าอยากจะมีโลกส่วนตัว
ค่ะ
สูงแล้วก็อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์เยอะแต่ว่าสร้างคอนเทนต์ดีๆให้คนได้เสพอย่าสร้างคอนเทนต์ที่แบบเหมือนจะทำบุญแล้วทำดีหรือไม่ดีไม่เอาดีกว่าเนาะไม่เอาแบบไม่เล่าแบบนั้นดีกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันไม่ใช่เฉพาะพิมรี่พายหลายๆคนเลยตอนนี้คือขึ้นมาเป็น
เออ ค่ะ ค่ะ เออ ใช่เป็นคอนเทนต์จริงๆเออ ค่ะ เออ
someone เยอะมากในเรื่องการไลฟ์สดขายของเราก็อยากจะไลฟ์
เออ ค่ะ ใช่
ถ้าสมมติมีคนติดต่อเข้ามาให้ไลฟ์อยากไลฟ์ไหม
อยากไลค์ค่ะ
อยากไลฟ์อะไรกดไลค์ไงปึ้งปึ้งเหรอ
อ๋อ ก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยแหละค่ะ แต่จะบอกว่า
ไม่ใช่สิไลฟ์สินค้า
เออ แล้วแล้วพูดถึงพิมรี่พายเนี่ยของเขาอะเธอได้เคยได้กินบ้างไหม
เคย
เออ
อะอะไรเขาอร่อยพูด
ปลาร้าเลยค่ะเด็ดใช
เออปลาร้ากินบ่อยใช่ไหมเด็ด
่
กินปลาร้าแล้วสวย
ถูกต้องเพราะกินปลาร้าก็จะสวยผิวหุ่นดีแบบนี้ค่ะ
เออ อ่าหุ่นดีดิกล้าพูดมากอ่ะแต่ว่าเราเคยสั่งซื้อเอ่อกล่องสุ่มของเขาสมัยก่อนนู้นนะตอนช่วงฮิตๆแล้วตอนนี้ก็มีได้ได้ได้หลายอย่างเลยแล้วของของเขาคือถูกจริงราคาดีจริงแล้วของจริงไม่ไม่จกตา
<laughs> อ่า ได้ปะล่ะ เออ อ่า
บางคนสั่งซื้อของออนไลน์ทุกคนตอนนี้จะบอกว่าเตือนสตินิดนึงนะครับถ้าซื้อของออนไลน์จะบอกว่าให้เอ๊ะทุกครั้งเพราะว่าเราอาจจะได้ของไม่ตรงปก
อ่า อ่าเราก็ต้องดูดีๆ ค่ะ
นี่คุณไป เอฟ เอฟ บางทีโทรศัพท์นู่นนี่ปรากฏมาไม่ตรงปกแล้วอัด
อ่า เคยเคย
ไม่เคยเห็นป่ะเธอเคยอย่างไรเล่าสิ
เคยเคยเคย เคยแล้วเคยโดนแล้ว
ยังไง
คือเรา
เธอ F iPhone แล้วได้ได้อะไร
ไอโฟนจีน <laughs> โดน
โดนเหมือนกันเลย
อุ้ยสองพันห้า
สองพันห้าโดยพันเก้าปรากฏว่านี่เป็นวิธีการนี้เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนิดนึงจะบอกว่าตอนนั้นเขาบอกว่ามี F iPhone แล้วก็อยากจะรู้วิธีการเป็นยังไงเพราะว่าเราเป็นคนทีมไลฟ์สดเนาะเราก็บอกว่าทำไงพอเราบอกว่าอ่ะณหน้าไลฟ์เขาบอกว่า iPhone แต่พอเวลามาทักในไลน์
อ่า อืม ค่ะ iPhone อ่า
คุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับคุณได้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่ iPhone นะคุณมีสิทธิ์อ้าว
อ่า อ่า
เราก็บอกว่าอ้าวงั้นถ้าบอกว่างั้นพี่ขอแกะได้ไหมล่ะหน้างานเขาบอกว่าไม่ได้ครับเขาบอกไม่ได้ครับเราคุยไปรษณีย์พี่ถ้าบอกว่าขอแกะตรงปกเกาะได้ไหมเขาบอกว่าแกะไม่ได้
อ่า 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 ค่ะ ใช่
ยังไง
แล้วแล้วมีอีกอย่างหนึ่งเธอเคยไหมอ่าเราเคยดูแล้วแบบตักนะคะตักปั๊บได้ iPhone สองเครื่องได้
ยังไง เออ
iPad หนึ่งเครื่องได้นู่นได้นู่นอ๋อ
เออตักสุ่ม แล้วพอของจริงมา
ลองมาเรียบร้อยแล้วตักเรียบร้อยแล้ว
เป็น จีน
<laughs> จีนเป็นของจริงจริงจริงค่ะ
อ๋อมันก็เป็นของจริงคือมันใช้ไม่ได้อ้าวอย่างนี้เตือนสติทุกคนเลยว่าของดีของฟรีของถูกแล้วใครก็จะมาขาดทุนไม่มีในโลกนะครับก็ให้ทุกคนเอะไว้
เออ ถูกมันก็ต้องคิดนิดนึงเออ
เออใช่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาซื้อขายของออนไลน์นะครับก็ฝากไว้ด้วยว่าที่จะให้ตระหนักนิดนึงในเรื่องของความคิดว่ามันมีจริงหรือเปล่าอ่ะนะครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็เรายังไม่ได้
อ่า
อะไรนี่
นี่จะบอกว่าวันนี้นะครับช่วงนี้เลยสนับสนุนโดยนะครับนี่เลยถั่วนะครับตาบีนเฮาส์ถั่วทองตาบีนเฮาส์เขาบอกว่าไงถั่วเธอจะกินเธอจะกินหน้าอะไรอย่างนี้เลยเหรอถ้าเธอจะกินเราก็ไม่ได้นะอ่ะเนี่ยเราจะบอกนี่ถั่วเขาบอกยังไง
อ่า อืม กินเลยได้ไหม เนี่ยนะคะ อุ้ยจะบอกว่าถั่วดีไหมเออ
เมล็ดมันดีแล้วที่สำคัญมันคือไงพกพาสะดวกง่ายมาก
ใช่พกพาสะดวกเราที่สาธารณเออเราฉีกแล้วมันใช่ไหมอะเราหิวไปปะ
ใช่นี่เราฉีกแล้วนะ เออ เราเราหิวไง
อ่า
โอ้โหคุณผู้ชมจะบอกว่า
อืม
รสชาติดีมีหกรสชาติ
โอ้ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาใช่ไหมเนี่ย
เราจะไปเจอเขาช่วงหน้าครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วย
อืม โอ้ ใช่ค่ะ
กับถั่วทองนะครับ
กับถั่วทองนะคะเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของกันค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้ครับ Business Matching วันนี้คนที่เคยกินถั่วทองเป็นแบบเก่าวันนี้จะบอกข่าวดีครับมีนวัตกรรมถั่วทองที่ใช้น้ำมันมะพร้าวทอดครับเรียกได้ว่าเพื่อสุขภาพของเราเองนั่นเองนะครับวันนี้เรามาพบกับเจ้าของโรงงานผู้ผลิตที่เกี่ยวกับถั่วทองได้คุณภาพแบบนี้คุณภัทรการศรีวรฤทธิกุลเจ้าของแบรนด์บีนเฮาส์ผลิตภัณฑ์ถั่วทองปรุงรสสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
แม่วัน
ะ
ค่ะ
นี้มานั่งตัวเป็นๆที่รายการของเราเลยนะครับสีสันสดใสหน้าตาน่าทานมากอยากจะให้เล่าถึง
สวัสดีค่ะ
story ความเป็นมาในเรื่องของการผลิตถั่วทองนิดนึงครับ
ค่ะตัวถั่วทองตัวนี้เราผลิตช่วงที่โควิดนะคะเพราะว่าแบรนด์แรกที่เราทำคือแบรนด์ที่ชื่อว่าโชโกบีนค่ะโชโกบีน
ครับ ครับ
อืม
คือเป็นถั่วแอลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตนะคะ
โอ้
แล้วเรามีเวลาช่วงโควิดเราก็พยายามจะหาสินค้าที่ดีให้กับลูกค้า
ยของโปรดเลย
ครับ
ก็คือเอาตัวถั่วเขียวกระเทาะเปลือก
อะฮะ
แล้วก็นำมาปรุงกับน้ำมันมะพร้าว
ครับ
แล้วก็ปรุงเป็นหกรสชาติที่มีความหลากหลายค่ะ
อ๋อ อะ จะบอกว่าส่วนตัวเคยลองกิน แล้วลองกินครั้งแรก พี่ยามากินครั้งแรก มีความรู้สึกว่ามันหยุดไม่ได้ พูดตรงๆเลย
มันอร่อยแล้วมันมาก
แล้วพี่ยาหันมาอีกทีบอกว่าน้องเฟย์กินหรือยัง ขอโทษครับกองระเนระนาด คือกินเยอะมาก อร่อยมากมันดียังไง
อย่าเรียกว่ากินค่ะ
หกรสชาติมีอะไรบ้างอยู่ในวันเมื่อกี้
หกรสชาติที่พี่ทำก็
ใช่ไหม
ครับ
คือรสเกลือนะคะก็คือคลาสสิกเกลือแล้วก็ original จะ
อา ครับ
อืม
เป็นรสพริกต้นหอมนะคะ
พริกต้นหอม
ครับอ๋อ
แล้วก็เป็นรสวาซาบิสไตล์ญี่ปุ่นรส
เออ
ครับ
โนริสาหร่ายมีเนื้อสาหร่ายอยู่ใน
อ๋อ
อือฮึ
ถั่วด้วย
อ่า
นอกจากนั้นมีรสปาปริก้าก็จะหอมหวานในเรื่องพริกปาปริก้านะคะ
ค่ะ
อา
เออ
นอกจากนั้นที่ popular มากก็คือไอ้รสต้มยำสไตล์
ครับ รสต้มยำอา อร่อยมาก
อ้าว
ต้มยำไทยค่ะ
ใช่รสชาติต้มยำเขาทำถึงมากนะทุกคน คือกลิ่นไอ้ของต้นหอมก็ต้นหอมปาปริก้า
พูดแล้วน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ปาปริก้า พูดเออน้ำลายอร่อยจริงๆ แล้วคือซองเขาเรียกว่า จะบอกว่ารองท้องคือติดไปแต่ไหนเยอะมาก ไปดูหนังขับรถกินคงกินข้าวคือแบบบางทีกินรองท้องเลย
เออ ใช่
แล้วอิ่มด้วย แล้วถั่วคุณภาพดีอร่อยด้วยอยากทุกคนได้ลอง
อร่อยด้วยกินมาแล้วโนริสาหร่ายหืม
ใช่ไหม
รส
ชอบดูใช่ไหมแล้วบางทีแบบอยากตื่นตื่นกินวาซาบิเข้าไปคุณคาคิโนะคุณต้องลองจ้ะเออ
สุดๆอร่อยมากจริง เออ อืมไม่กล้าลองสิเพราะไม่ชอบวาซาบิแต่ถ้าเกิดพูดถึงนะรสเกลือกับรสโนริสาหร่ายนะชิมมาแล้วอร่อยจริงแล้วก็รสต้มยำอ่า
อ่ะ อร่อยจริง ที่สำคัญนะครับของถั่วทองเขาไปออกบูธที่เมืองนอกมาแล้ว เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่านิดนึงครับ
อ๋อเราไปงานที่ประเทศจีนเนี่ยได้
ครับ
ตอบรับที่ดีมาก
อ่า
คือเป็นงาน คาเม็กเอ็กซ์โปเนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับ
ครับ
China อาเซียนสุดยอดสินค้าไทยที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน
ครับ อ่าฮะ
เราไปปีนี้เป็นปีที่สองเนี่ยสินค้าเราหมด
อ๋อ
โอ้
ตั้งแต่
โห
สามวันแรกที่เป็นงาน
โอ
อืม
matching เลยค่ะ
ครับโอ้โหคนเยอะมาก
้
เยอะมากค่ะ
ครับ
เออ
เรียกได้ว่าก็คือไปออกงานหลากหลาย อันนี้งานเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเอาธุรกิจแต่ละประเทศเหรอครับ หรือว่าของประเทศไทย
อ่าอันนี้อันนี้งานนี้เป็นงานเมื่อคืนค่ะ เป็นงาน
อ๋องานไม่ คือ
โอ้สดๆร้อนๆ
Farm Expo
อ่
เลย
ค่ะ
า
แล้วก็ได้ออกไปด้วยเพราะว่าเราจริงๆแล้วเป็นที่ปรึกษาเราสถาบันอาหารเป็นผู้ที่
เออ ออกอยู่ที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้
อ๋อ
ปรึกษาของ
อืม
ครับ
เรานะคะ
อ๋อ
ค่ะก็ได้ออกงาน
ตรงนี้สมมติว่าใครที่แบบว่าชื่นชอบเนี่ย มันทานแล้วมันเป็นยังไงครับ รสชาติมันดีแล้วยังไงต่อครับ ช่วยเรื่องสุขภาพยังไงบ้าง
ตัวถั่วเขียวเนี่ยมันมีประโยชน์ที่มากมายอะนะคะอย่างเช่น
เออ
ครับ
เรื่องโปรตีน เรื่องวิตามินฟอสฟอรัส
ครับ
โอ้
อือฮึ
ที่บำรุงธาตุเหล็กนะคะ พอเรามาคลุกเคล้ากับตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวก็จะไม่มีพวกไขมันอิ่มตัวนะคะ
อือฮึ อ๋อ
ก็จะทำให้เอ่อมารวมตัวกันอย่าง
อืม
ครับ
ลงตัว แล้วมีหกรสชาติที่มันหลากหลายอย่างเงี้ย
อืม
มันเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
ความอร่อยนะคะ
แล้ววัตถุดิบดีๆขนาดเนี้ยเอามาจากไหนคะ
อา
วัตถุดิบเราก็มาจากวิสาหวิสาหกิจชุมชนในบ้านเรานะคะ
ครับ
โอ้เรียกว่าสนับสนุนกันเต็มที่อืม
ที่เป็นถั่วเขียวแล้วก็เราคัดแต่เม็ดใหญ่ๆใช่
อา ใช่ เม็ดใหญ่จริง เม็ดใหญ่อวบจริงใช่
ใช่
ด้วยน้ำมันมะพร้าวก็บ้านเรานะคะ
อาอ๋อโอ้โฮ
โอ้
ไม่เงินไม่ไหลออกเลยนะ
โอ้เรียกว่า เราสนับสนุนเกษตรกรของเราเลยโอ้โหดี
ใช่ ของไทยด้วย
ใช่
มากอืม
โดยตรงเลยนะครับแล้วตอนนี้จะบอกว่าเราส่งออกขายที่ไหนบ้างแล้วครับ?
ส่งออกไปในประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ก็จะอยู่ใน
อืม
บ้านไร่เรือนเคียงก็จะมีสปปลาว
เรือนเคียงครับ
เมียนมาในดิวตี้ฟรีของสปปลาวนะคะ
อา
และที่ตลาดหลักของเราคือตลาดจีนนะคะ
อา
เรามีทั้งออนไลน์และออฟไลน์อยู่ในประเทศจีนค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นเราก็ยังไปต่างประเทศในตะวันออกกลาง
อ๋อ
บาเรนและดูไบค่ะ
อะฮะ
อืม
จะบอกว่าช่องทางเนี้ยเราทำคอนเทนต์ใน TikTok ด้วยอยากให้วิดีโอขึ้นภาพสักนิดหนึ่งมันเรื่องราวมันเป็นยังไงครับคือเราไปแล้วคนคนเข้ามาดูเราก่อนแล้วก็ติดต่อเข้าไปสั่งซื้อหรือว่ายังไงครับ
คือคือพอเราไปออกงาน
Hello guys, 大家好
ความ สิน
สวัสดีครับ Are you looking for Thai products or have any interest to import them into your country?
นะ เขา แล้วเรา เราสินค้าสีสันมัน
When you hear Thailand, what is
น่ารักและ
อา
the first
ด้วยที่
ใช่
thing that comes into your mind?
ประเทศ จีนเนี่ย ก็ จะทานถั่วกับ
I believe it must be food, right?
กับข้าวต้มด้วยอะไร
อ่าอ่าอ่า
Thailand is the land
อ๋อ
ด้วย
of many
อา
จากนั้นเนี่ยเราก็
great food, spicy food, such as
เลยเออมีทาง influ เมือง
um, pad thai, tom yum goong,
ไทยเห็นเราก็
อ่า
ครับ
เลย มาทำ TikTok ให้
papaya salad, and so on.
เรา
อ่า
ครับ
นะคะ เพื่อโปรโมท
Today, I'm very excited to introduce you to a
สินค้าเราในช่อง ทางต่างประเทศอีกช่อง
ค่ะ
อา
Thai product
ทางหนึ่งค่ะ
แล้ว ตอนนี้ก็คือมีการทำการตลาดต่อ
named Bean House.
เนื่องคือใช้
But before we continue, let's have a chat with the owner.
Influencer ในการเล่า เรื่องด้วยแล้วก็
สวัสดีครับพี่ยา
ส่งสินค้าไปให้ Influ ได้ทดลองมีรู้สึกว่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ยาหรือว่ามิชยานะครับพี่ยาครับ
มีคนลองทดลองครั้งแรกรู้สึกติดใจแล้วก็
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานไหนครับ
บางคนนี่รู้สึกได้ลูกค้าแถวสุขุมวิทอโศกไปแล้วด้วยเนาะ
อยู่ที่โรงงานแบรนด์บีน
เอาได้สิ
อาใช่ไหม
ได้
เออเลิศอ่ะ
อา ยังไงครับ
ใช่ใช่
เออ
ประเทศไทยค่ะ
เพราะตัวพี่เองเนี่ยพี่เป็นเอ่อทำธุรกิจเนี่ย
แบรนด์บินเฮาส์โรงงานบินเฮาส์ทำตัวถั่วทอง
ค่ะ
พี่ไม่ได้
ครับ
ปรุงรสค่ะคือการนำถั่ว
เชิงธุรกิจมากจ๋านะ
อ่
เขียว
พี่เชิง
า
ครับ
ค่ะมาลอกเปลือกนะคะ
แบบว่าตั้งแต่ทำแบรนด์แล้วก็เพื่อสุขภาพจริงๆ
แล้วก็ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะเป็น
ค่ะ
ครับ
ถั่วเขียวที่เราคัดมาเม็ดใหญ่จากเกษตรกร
แล้วก็เอ่อยังแบ่งปันให้ชิมก่อน
อา
สินค้า
ไทย
อืม
ไม่ดีไม่ต้องซื้อ
นะคะ
อ
ที่บินเฮาส์
ชิมไปเลย
า
เนี่ยมี
เออ
ที่ที่ทำ
สินค้าอะไร
อร่อยถูกใจแล้วเอากลับ
ธุรกิจ
บ้างครับ
บ้านอ่
สินค้าที่
ใช่
เอากลับบ้าน
า
ค่ะ
เรามีถั่วทองตัวเดียวแต่มีหกรสชาตินะ
แล้วบูธเขาหน้าตาสีสันหน้าตาน่าทานดูดิพอเราไปจัดบูธคือ
สวย
คะก็มี
มันดึงดูด
มาก
รสชาติรสตำรับก็คือ
ลูกค้าเนาะแล้วถั่วทองเขาได้
เออ
original พริก
คุณภาพจริงๆ
ใช
แห้งกับต้น
แล้วรสชาติ
่
หอมแห้งเนี่ยมาคลุกเคล้าอยู่กับเนื้อถั่วจะมีรสชาติ
หกรสชาตินี่พี่ยาเป็นคนคิดตั้งแต่แรกเลยเปล่าครับหรือว่า
อ่าพี่ยาเป็นคนคิดตั้งแต่
ที่มันเผ็ด
อ๋อ
แรกเลย
นิดนึงนะคะ
จริงเปล่า
แล้วก็
เอา
อืม
อันนี้
รสสากลนิยมมา
เกลือแล้ว
ค่ะ
รวมกับ
อามา
ก็มี
สินค้า
รวมกัน
รสที่เป็น
ไทย
ตอนนี้เราบุกตลาดคือตัวนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับหรือว่ายังมีตัว
สไตล์ญี่ปุ่นก็มี วาซาบิรสวา
อ่าปีนี้
อื่นอีกด้วย
ซาบิและโนริสาหร่ายโนริ
เราปีที่สามที่สี่แล้วเราจะพัฒนา
ครับ
สาหร่ายก็จะมีตัวเนื้อสาหร่ายอยู่ในถั่วด้วยนะคะ
ทำตัวใหม่ขึ้นมาซึ่งจะเป็นในเรื่อง
อ๋อ
สำหรับรสปาปริก้าก็จะ
ถั่วต่อๆไปนะคะ
ค่ะ
หอมในเรื่องพริกปาปริ
หลาย
อ๋อ
ก้ามีเผ็ดนิด
รสชาติมาก
แหม
นึงแต่
อืม
เนาะน่าทานๆอย่างนี้มาพูดถึงโพรโมชันดีกว่าโพรโมชันนี่ราคาขายยังไงบ้างครับ
อมหวานหน่อยนึง popular มากก็คือรสต้มยำขายดีเพราะว่าเราทำสไตล์ต้มยำ
สำหรับรายการนี้พิเศษแบบสุดๆเลยนะคะ
โอ้
ครับ
โปรโมชั่นดีๆแน่นอน
เราขายยกลังเพราะว่าเราเป็นโรงงานนะ
อาครับ
อ่า
ลังหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท
โอ
อา
แต่เราจะขายในรายการนี้
้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ป๊า
อะฮะ
นะคะ
ดโอ้ลดเยอะมากเลยค่ะ
เอายกลังไป เจ็ดสิบสอง ซองเลยค่ะ
เจ็ดสิบสองซอง
ครับเจ็ดสิบสองซองลัง
รวม
แค่พันร้อยเอง
นี่คือถ้าเกิดเป็นเป็นกล่องลักษณะกล่องที่จากวิดีโอเป็นแนวนอนใช่ไหมครับที่มันเป็นลักษณะกล่องกล่องมันลังหนึ่งมีกี่กล่องครับ
มี หก กล่องมี เจ็ดสิบสอง ซองนะคะ
อ๋อมีเจ็ดสิบสองซอง
เจ็ดสิบสองซอง
ค่ะ
อ๋อโอเครสชาติหน้าตาน่าทานนี่คือโปรโมชันเขาลดลดเยอะมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนเนี้ยส่งออกราคาไทยราคาคนไทยราคาต่างชาติเท่ากันไหมหรือว่า
ค่ะ เออ
ต่างชาติต้องแพงกว่าประมาณอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อามันมีค่าจัดส่งอาเข้าใจได้แต่ตอนนี้จะบอกว่าคนเราฟังอยู่รายการเรา
อ่ามีค่าจัดส่ง
on air ทั่วโลกนะครับคนที่ต่างชาติออสเตรเลียอยากสั่งซื้อสั่งซื้อได้ไหม สั่งซื้อได้
สั่งซื้อน่าจะได้นะเพราะว่ามีวิธีล่ะเพราะว่าอย่าง
คุณโอนมาเถอะฉันพร้อมโอนพร้อมส่ง อามีวิธี
เออ
น้อย
เออ
ช่องของเรานี่ออกถึงอเมริกาเลยนะอ่า
ก็อเมซอนก็คือเพจอเมซอนก็ดิวอยู่
โอ
อ
นะคะแต่ว่า
้
า
ยังอาจจะไม่ worldwide ถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่ในเร็วๆนี้สำหรับอย่างออสเตรเลียก็มีดีลอยู่ เพราะ
มีดีล
อืม
เราเนี่ย
อยู่อา
ทำการตลาดด้วยการจัดแสดงเพื่อให้เปิดการรับรู้กับ branding เรากับสินค้าเราไปทั่วโลกอะนะ
ครับ แอบถามนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแบบอยาก walk in เดินเพลินๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตพี่ยาส่งที่ไหนบ้างเอ่ย
อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็ตอนนี้ซื้อได้ที่ร้าน
ตอนนี้
เอฟ เฟิร์ส ใน เอ็ม บี เค นะคะ
อ่า
อ๋อครับ
ศูนย์การค้าเพนิกประตูน้ำนะคะ ใน
ค่ะ
อะฮะ
โรบินสันค่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็ในกูเม่กูเม่อาจจะมีบางช่วงนะคะที่เป็น
อืม
ครับ
โปรโมชั่นในการไปจัดแสดง display
อา ครับ
นอกจากนั้นสั่งซื้อในสะดวกที่สุดก็น่าจะเป็นออนไลน์
ออนไลน์เนาะออนไลน์
ค่ะ
อะ
Shopee Lazada
ครับ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นก็
อา
Facebook ก็ได้ด้วย และทักทายมาคุยกับเรา
ครับ
นะคะได้ด้วยทางช่องทาง
ค่ะ
อาก็ทุกช่องทางเนาะ
Facebook
สำหรับใครที่อยากจะทานถั่วคุณภาพดี ๆ แบบนี้ก็สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวขึ้นไว้หน้าจอเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายให้พี่ยาฝากนิดหนึ่งว่า ทำไมบุคคลแบบไหนถึงจะต้องทานถั่วของเรา และเราแตกต่างจากแบรนด์อื่นอย่างไรอย่างงี้ดีกว่า
ถั่วกินแล้วดียังไง อ่า
อา
จริงๆ ถั่วตัวนี้
ครับ
อันดับแรกเรื่องสุขภาพเลยล่ะที่เราเป็น
ครับ
อืม
สินค้า healthy แต่พอทำไปทำมานี้ก็จะเจอหลายกลุ่มมากอย่างวัยรุ่นเนี่ยจะชอบ
ชอบตรงน้ำมันมะพร้าวอืม
เพราะว่าถั่วเราก็ให้สโลแกนนะว่า
ครับ
ถั่วยกกระดกพกสะดวก
อะฮะ
เออเลิศ
นะคะกลุ่มวัยรุ่น
อ้อ อา
นะคะแล้วก็น้องๆที่ชอบปาปริก้าชอบอะไรเนี่ยก็จะ
อืม อืม
ครับ
ชอบ
ค่ะ
อา
โดยเฉพาะผู้ผู้ที่แบบยุคเก้าสิบผู้ใหญ่ท่านจะชอบ
อ่า
คุ้น
ใช
มาก
คุ้น คุ้น คุ้นอ่ยู่ แต่จะบอกว่า Gen Z Gen X Gen Y ได้หมดนะตอนนี้คือ
ใช่ค่ะ
ใช่
แบบ แล้วนี่คือออกแบบ packaging มาให้ถูกทันสมัยกับ Gen Z ด้วย
เออ
ใช่
ดู
นะพก
ค่ะ
สะอาดน่ากินทุกอย่างเลย
พาสะดวก หน้าตาน่ากิน วันนี้แอบบอกว่าเอามาฝากพิธีกรเหรอครับ มาวางโชว์หรือว่ายังไงครับ
แอบฝากสิคะฝากเลยค่ะ
แอบ
เอ้ย
ไม่ต้องแอบครับ ฝากได้เลย
ได้
ฝากได้
อ่ะ
เลย
เลย
เดี๋ยวเราจะเอาไปโปรโมทให้ด้วย เพราะว่าตัวนี้ก็คือถั่วเนี่ยได้รับความนิยม คือมันได้ด้วยคุณภาพของการทำงานด้วยนะ สติเราต้องใช้โปรตีนนะ อ่ะ เราก็มีเกลือเล็กๆน้อยๆที่เป็นส่วนผสมที่เรียกว่ากลมกล่อม
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือกินแล้วมันเพลินมันได้แบบหกรสชาตินะฮะ ก็ใครที่สามารถอยากจะสั่งซื้อก็ติดตามได้พี่ยา แต่ว่าในอนาคตพี่ยายังจะออกบูธแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ
ใช่
เพราะว่าเราส่งเสริมทางด้านเกษตรกร
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่ให้เอ่อนำวัตถุดิบมาจากที่เกษตรกรนะครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะเข้ามาลองทานเปิดใจอย่างเงี้ยครับพี่ยา
ค่ะ แล้วช่องทางการติดต่อ อ่าถ้าจะซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
อ่า
อ๋อค่ะ จริงๆ ถั่วทองเราก็จะมีการแบบออกบูธโปรโมทสินค้าเสมอๆ
ครับ
ให้เชิญมาชิมก่อนเลย แล้วก็หากถูกใจแล้วค่อยซื้อ แล้วก็ซื้อได้ในออนไลน์ก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
Shopee Lazada นะคะ
ครับ
อ๋อ
ออฟไลน์ก็อย่างร้าน เอฟ เฟิร์ส ในบางคลอง หรือว่าศูนย์ค้าเพนิก
เออ
หรือออกต่างประเทศเนี่ยเราอยู่ที่ King Power ค่ะ สามารถซื้อไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างประเทศได้ที่มีสินค้าไทยแบบนี้นะ
โอ้ได้จริงค่ะ
อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ
คะ
บัน เอ่อ เรื่องราวดีๆแบบนี้ สินค้าดีๆแบบนี้ เราต้องสนับสนุนคนไทยไว้ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ของช่วงของ เอ่อ Business Matching นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ยามากๆนะครับ ที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านผู้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชมได้ชมกัน แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่เพจทางช่องทางของตัว เอ่อ Bean House นั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่วง Star on Stage ครับวันนี้ครับเรายังจำกันได้ดีเพราะว่าเขาเป็นน้ำเสียงอันไพเราะกับนักร้องสาวยุค เก้าสิบ ดารานักแสดงนางแบบถ่ายแบบเล่นละครก็ทำมาหมดแล้วล่ะครับ
อืมแต่วันนี้นะคะเรียกเลยว่าเราจะมาพบเธออีกแบบลุคนึงค่ะลุคในภาพนักธุรกิจนะคะก็ตอนนี้จะเป็นใครไม่ได้เลยก็ต้อง
นอกจากนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณอ้อนเกวรินและคุณนิคมใจมาครับ
ใช่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เฟร
ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
เนี่ย
คนสวยของเราค่
สวัสดีค่ะ
สวยขนาดนี้แอบถามตรงๆเลยไปทำอะไรมาหมอไหนครับ
ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอก
เปิดดีดี
เปิดดีดีนะ
เออเขามีของดีเธอไม่รู้หรอ
เออไม่ของดี
อ่า
อ่
ของดีเหรอ
ฉันตาม
า
ของดีที่ว่านี่คือ
เขาอยู่
ของดี
อะไรเนี่ยเล่า story นิดนึงครับ
ก็คือของดีก็วันนี้มากับพี่คมด้วย
เออ
ครับ
ซึ่งก็ชีวิตมีความสุข
อ่า
ทำงานที่ได้ที่ที่ที่รัก แล้วก็
เออ
อือฮึ
แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวที่เอ่อมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมา
เออ
มันก็เลยออกมาจากข้างในอะไรอย่างงี้
ถูก
ใช่
เออ
ต้อง
อ่า
ครับ
แบบนั้น
เกินมาขนาดนี้ต้องอยากรู้แหละว่าคืออะไรอ่า
อ่า ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวเนี่ยไม่ธรรมดานะก็จะบอกว่าก่อนหน้านี้เล่นละครมาด้วยเพราะว่ามีคนติดต่อเรื่องเล่นละครเยอะมากทำไมถึงมาเลือกเล่นเรื่องนี้บุพเพสันนิวาสสองครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่สันนิวาสเหรอ
สันนิวาสหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
บุพเพ
บุพเพนาคราชสอง
เออบุพเพนะครับดูดิ
เดี๋ยวก่อนมุกเปล่าเนี่ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
มองแล้วกลายเป็นหน้าเบลล่าได้ไงงง
มุกเนี่ยมุก
มุกมุก
ไม่พี่ออนนี่นอกจากนะคะได้เล่นด้วยนะจำไม่ได้เดี๋ยวเนี้ย
เดี๋ยวจำไม่ได้ด้วยเดี๋ยวได้ได้ตัดออกอากาศนี่เลยขึ้นหน้าจอแล้ว
อ่า
ใช
บุพเพนาค่ราชสองยังไงครับที่มาที่ไป
บุพเพนาคราช จริงๆจังหวะดีพี่เฟย์แล้วก็เอ่อจังหวะดีหมายความว่ามันเป็นละครที่ไม่ได้เอาเวลาอ้อนไปเยอะหนึ่งคือจังหวะดีแล้วก็เนื้อเรื่องบวกกับทีมงานพี่ซันก็แบบตื้อเก่ง
ยังไงครับ อ๋อ ค่ะ อ่า
อ่า
ติดต่อให้ตลอดแล้วก็
จีบจีบทุกวัน
ใช่ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าวันวันนั้นวันนั้นก็แทบจะไม่ได้เรียกว่าไปไปทำงานดีกว่าเหมือนกับว่าเออได้
อือฮึ ไปจอย
มาจอยมามาสนุกมาอะไร
อ่า
มาสนุกมาพบเพื่อนค่ะ
แบบนี้ ใช่ค่ะใช่แล้ว
อ่า
อืม
ก็เนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วก็สนุกมาก
ค่ะอ่า
ค่ะ
ค่ะก็เลยตบปากรับคำไป
รับคำเล่นละครไปนะ
ใช่ ค่ะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงในภาคธุรกิจแล้วเขาบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับคุณแฟนข้างๆคุณแฟนหรือเปล่าไม่รู้แต่มีลูกสองลูก
คุณสามีค่ะ
ลูกลูกอีกคนละ
คุณ
ลูก
สองค่ะ
สาคุณสา
สองคนแล้วด้วยอ่ะ
สอง
คุณสา
ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เอ่อทำธุรกิจระบบตัวแทนออนไลน์
ค่ะ
Ultimate ค่ะพี่เฟย์แต่ต้องต้องขออนุญาตบอกแบบนี้ก่อนว่าเมื่อก่อนตอนที่หลายๆ
อ่าครับ
ซึ่งสามารถสร้าง
คนก็บอกอ้อนหายไปไหน
อ่า
ร้องเพลง
ปรากฏการณ์
ใช่
เล่นละคร
ให้กับ
ครับ
อยู่ดีๆแล้วหาย
วงการธุรกิจ
อือฮึ
ไปไหนก็ต้องบอกแบบนี้ว่าขออนุญาต
เครือข่าย และสามารถมียอด
บอกนิดนึงว่า ในช่วงที่อ้อนได้หายไปเป็นช่วงที่ไม่มีโซเชียลคือ
ติดอันดับที่ยี่สิบเก้า ด้วยยอดการเติบโต
อือฮึ
มันไม่มี Facebook ไม่มีใครรู้เลยว่าอ้อนหายไปไหนแล้วอ้อนไป
สามร้อยสิบหก
คนก็เลยไม่รู้
ทำอะไร
เปอร์เซ็นต์
ข่าว
ครับ
คนก็เลยไม่รู้ข่าวก็
ในปีสองพันห้า
อืม
ต้องบอกว่าเกือบเกือบสิบปีที่เคยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบแบบตัวแทนซึ่งเมื่อก่อน
ร้อยหก Ultimate Innotech ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อ่าฮะ
มันไม่มีออนไลน์เป็นออฟ
ทะยานจากลำดับที่ยี่สิบ
อ่า
ไลน์ค่ะเป็นยุคที่
เก้า ขึ้นมาเป็น
เป็นยุคที่อ้อนเคยทุ่มเทแล้วก็เดินทางไปแทบจะทั่วโลกเลย
ลำดับที่ สิบเก้า จบยอด ที่หนึ่งร้อยแปด
กี่ปี
ครับ
สิบหกกว่า
สิบเก้าล้าน
นะตอนนั้น
ประเทศเกือบสิบปีเลยค่ะ
ซึ่งสามารถสร้าง
สิบกว่าปีเนาะ
เกือบสิบปีเลยเนาะ
ปรากฏการณ์
ก็เรียกได้ว่า
โอ้พี่สิบกว่าปี
ให้กับวงการ
หยุดหยุดรับ
นะพี่
ธุรกิจเครือข่าย
งานในวงการบันเทิงทั้งหมด
ครับ
อ๋อ
จนจนจนตัดสินใจ
และสามารถมียอด
อ่าฮะ
ติดอันดับที่ยี่สิบเก้า
ที่จะลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ retire ไปเกือบห้าปี
ด้วยยอดการเติบโต
อืม
ในวันนี้อีกครั้ง
ก็ ก็มีคนถามนะ
ครับ
หนึ่ง
ว่าพี่อ้อนหายไปไหนแบบ
ครับ
ใช่
เจอก็ถามทำไมไม่ได้ละครไม่
อ่า
ในปีสองพัน
ร้องเพลง
จริงๆก็คือไปทำธุรกิจเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเอ่อมีเงินเลี้ยงลูก
ห้าร้อยหกสิบ Ultimate Innotech
<laughs> เพราะเลี้ยงลูกต้องใช้เงินเออ
ใช่
<laughs> คือคือคือต้องบอกอย่างนี้พี่เฟย์คือจังหวะดีกว่า
ทะยานจากลำดับที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
timing อ่ะ
อ่าฮะ
ขึ้นมาเป็น
คือจังหวะที่เราร้องเพลงเยอะๆอะค่ะก็ทำให้ตัวเองได้อยู่ในองค์วงการอุตสาหกรรมอาหารเสริม
ลำดับที่ สิบเก้า
ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นคือป่วย แล้วก็ดันกินแล้วดีขึ้นกับสุขภาพ
อืม
มันก็เลยเกิดการแบ่งปันแล้วก็
อืม
sharing กับทุกๆคน ไปไปมาๆมันก็เลยเกิดเป็นรูปแบบของ
ครับ
business
อืม
แล้วก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเรียกได้ว่าก็หยุดรับงานในวงการเลย
อืม
ทุกคนก็เลยไม่เห็นออน
ครับ
อืม
แต่มาใน
อ๋อ
part ของวันนี้ก็มามาใน
อือฮึ
part ของบริษัทใหม่
อะฮะ
Ultimate Innotech
อืม
ครับ
ทำร่วมกันกับพี่นิคม เพราะต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวของอ้อนกับพี่นิคมอีกครั้งหลังจากที่ตระหนักมานาน
อา
เพราะว่า
อือฮึ
บอกตัวเองว่าก็ไม่ได้อยากทำระบบแบบตัวแทนอีกแล้ว เพราะว่าเราทุ่มเทไป
เออ
อืม
เป็นสิบปี
โอ้ย
อือฮึ
ไปแล้ว
ฟังแล้ว ฟังแล้วอยากสมัครเลยอ่ะตั้งแต่ดูใน
อ่า ค่ะ
TikTok แล้วว่าแบบไม่รู้กระทั่ง
อืม
Facebook นะ
เขายิง Ad โดนเราบ่อยนะ
ใช่คือ
เราโดนตกเหมือนกันนะเออ
คือคากิโนะนี่แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยแบบนี้เลยที่อยากได้โอ้
ใช่
เออ
ค่ะ
แบบวันนี้เจอตัวจริงเราต้องถามแล้วแหละ
ก็ ใช่ใช่คืออ้อนอ้อนต้องต้องต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้เป็น
ใช่ใช่
อืม
บอสอะไรเลยอ้อนกับ
ใช่
อะฮะ
พี่นิคมคือรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ๋อเป็นรหัสที่
พวกเราก็
ของที่นี่
บริษัทอายังไงครับ
พวกเราก็เป็นสมาชิกแหละพี่
เป็นสมาชิก
อา เป็นสมาชิก
ก็ทำก็ขายของออนไลน์อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีคนกินจริงใช้จริง
อา
นะครับ
ค่ะ
ก็ขายได้จริง
แอบถามนิดหนึ่ง ทำไมถึงเลือกแบรนด์นี้ครับ
อืม
เพราะอะไร?
ก็จากประสบการณ์ของอ้อนลองผิดลองถูกมาเป็นสิบปี
ครับ
อืม
อืม
พี่เฟย์มันเลยพอจะบอกได้ว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จถ้าวันนี้เราคิดจะขายคนเดียว
อืม ครับ
มันคงไม่ต้องเลือกเยอะ
ค่ะ
อืม
อืมจริง
แต่การที่เราต้องต้องสร้างทีมสร้างผู้นำสร้างทีมตัวแทนขายหมายความ
ค่ะ
อือฮึ
ว่าเราต้องคิดเยอะนิดหนึ่งว่าองค์ประกอบที่จะทำให้ทุกคนเข้ามาเรารอดอ่ะมันคืออะไรบ้าง
อือฮึ อืม
ก็เลยรู้เลยว่าบริษัทสินค้าแผนระบบทุกอย่างมันต้องครบ
อืม
ก็ที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่ามันครบ
ระบบนี่จริง
อืม
ๆ นะ เพราะไปเจอบางแบรนด์มา คือแบบ
อืม
ค่ะ
ระบบหลังบ้านไม่ดี อันนี้ระบบการันตีได้เลยใช่ไหม?
อ่าใช่ ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าสินค้า
อืม
ครับ
มีการซื้อซ้ำจริงราคาจับต้องได้
อา
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าห้าอย่างที่ทุกคนวิ่งหาแล้วอ้อนเคยวิ่งหามาก่อนก็คือ
อืม ครับ
ค่ะ
ดีถูกผูกขาดหลากหลายแล้วได้ผลลัพธ์จริง
ใช่
อืม
คร่าว ๆ เอ่อ สินค้าของตัว เอ่อ Ultimate เนี่ยมีอะไรเด่น
ถ้า
ๆ บ้างครับ?
โอ้โหแทบจะทุกรายการเลยแต่ที่เด่นที่สุดเลยน่าจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเฉพาะทางเฉพาะด้านที่มัน
ทุกตัวเลยอ๋อ ครับ อา
อืม
สามารถไม่มีเขาเรียกว่าอะไรสามารถขายโดยที่ไม่มีคู่แข่งพี่เฟย์
ค่ะ
อ๋อ
ตลาดที่เด่นๆแล้วทำทำยอดให้เรามหาศาลเลยก็คือตลาดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อือฮึ ครับ
อัน
โอ้
อ๋อ
นี้ตลาดใหญ่
กระดูกตลาดใหญ่มากนะคะ
ตอนนั้นอ๋อ
ขายเยอะมาก
แล้วก็กรดไหลย้อน
โอ้ใช่
อือฮึ
ปวดผมกัน
มีกรดไหลย้อนมีกรดไหลย้อน
ใช่ครับ
อืม
มีตลาดผมบางผมร่วงหัวล้าน
อ่าโดนหมดเลย
นะคะตลาดเกษตร
อืม
อือฮึ
เกษตรของชาวเกษตรกร
จริง
ครับ
ทั้งหลายนะคะเรียกได้ว่าสินค้าทุกๆอย่างเนี่ยค่ะมีลูกค้าแล้วเกิดการซื้อซ้ำ
อืม อา
ที่สำคัญที่สุดที่อ้อนภูมิใจมากๆค่ะพี่เฟย์ก็คือทุกๆคนที่เข้ามาประสบความสำเร็จโดยที่ไม่เคยเป็นครูเป็นโค้ชไม่
ครับ อืม
โอ
เคยขายออนไลน์และไม่ต้อง
้
อา
สต็อกของเต็มบ้าน
เขาไม่เคยมีประสบการณ์นะบางคนพี่เฟย์แบบเดินมาแบบ
ครับ
บางคนอายุเจ็ดสิบกว่านะพี่
โอ้
เราก็สอนให้เขาแบบทำโฆษณาตัดต่อวิดีโอแต่งรูปเขาก็ขายของได้
อ่าค่ะ
อา
อ่า
ก็
ใช่
สำคัญช่วงนี้จะต้องมีตัวตนด้วยเนาะ
คือตอนนี้ทุกคน
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
ทุกคนวิ่งหาคำว่าออนไลน์พี่เฟย์แต่จริงๆแล้วจุดหลัก
อืม
key ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่คำว่าออนไลน์
จริง
ครับ
แต่มันต้อง
จริง
อืม
อยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกทีมแล้วก็ถูกสินค้าด้วย
จริง
อันนี้ค่ะก็ที่ที่ภาพที่เห็นนี่คือ
อ๋อ
on tour ที่อ้อนไปทำ
คนเยอะมากเลยเนาะ
อืม
หาดใหญ่นี่นี่เห็นนี่คือหาดใหญ่
อ๋อนี่ on tour หาดใหญ่อ๋อ
ออนทัวร์หาดใหญ่อืม
on tour เมื่อวานก็อยู่ที่ปทุมธานี
โอ้โฮ
เราจับมือจิ้มจับมือทำแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้เลย
อา โอ้
ค่ะทั้งสอนไลฟ์สดสอนตัดต่อยิง ad โฆษณาทุกอย่างนี่คือถ้าเข้ามาอยู่ในทีมอ้อนทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่มีค่าคอร์สค่าครู
แอบถามนิดหนึ่งคุณอ้อน
อยาก
ค่ะ
บางคนเขาอยากรู้ว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าไหมถ้ามาอยู่ในแบบเนี้ย
รู้ งบอ่ะ ใช่ก็เลยอยากจะรู้งบไงว่าอยากจะเป็นแบบเขาเรียกทำธุรกิจ
เออ สมาชิกอะเนาะ เออ
จะซื้อของเยอะไหมอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วก็เป็นทีมคุณอ้อนเนี้ย
อาใช่คนจะกลัวเรื่องนี้
ไหม
ต้องบอกว่าที่นี่ที่นี่สุดยอดอย่างนี้เลยค่ะพี่เฟ
จริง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 
ยังไงคะ
ย์คือใครที่สต็อกของเยอะๆเนี่ยถูกเรียกคุยค่ะ
โอ้
เอ้า
จริง
อ้าวจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้สต็อกค่ะ
คือ
เอามาให้ส
อุ้ย
อ่า
ต็อกด้วยอ๋อ
มันเป็นการซื้อที่ผิดปกติ
โอ
อ่
้
อืม
แล้ว
า
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจไหมคือ
เพราะว่าบอกเลยค่ะระบบแบบตัวแทนที่ตายไปจากประเทศไทยที่เคย
อ่าอ่า
ครับ
ทำกันมาคือแข่งกันเรื่องของดัมราคานั่นเอง
ค่ะ อ๋
สุดท้ายก็ตายในตลาด
อืม
อ
สุดท้ายก็ตายในตลาด
อยู่ดี
เพราะว่าเอาของไปตัดราคากัน
อือฮึ
เวลาตายในตลาดแล้วใครเดือดร้อน
ค่ะ อืม
บริษัท
อืม
แล้วสมาชิกก็เดือดร้อน
อืม
สมาชิกเดือดร้อนเพราะฉะนั้น
ก็ขายของไม่ได้
อา
สุดท้ายที่อ้อนเลือกที่นี่ก็คือปลอดภัยมั่นคงกินได้ยาวอยู่แล้วประสบความสำเร็จมั่นคงจริงๆเพราะที่นี่แก้ไขเรื่องดัมราคาแบบ
อือฮึ อ๋อ
ถูก
ครับ
แบบเฉียบขาด
อะฮะ
มาก
ครับ
แล้วซี
ๆใช่
อี โอ ก็ค่อนข้างที่จะเด็ดขาด
อืม
ใช่
อืม
อย่างอย่างแรกเลยมันต้องเริ่มต้นที่สินค้ามันดีคุณภาพด้วย
ใช่ใช่
จริงพี่
ใช่
นะครับแล้ว
เฟย์เรื่อง
ถูก
นวัตกรรมออก
จริง
ต้อง
เน้นเลยตรงนี้
แล้วนี่ช่วยเรื่องสุขภาพเขาโด่งดังเรื่องนี้ด้วยอา
ใช่แล้วต้องบอกว่า
จริง
ค่ะ
ราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ
ครับ โอ๊ยจริงเปล่าเนี่ยอุ๊ย
อุ้ยจริงเหรอ
จับต้องได้
คนไทยจับต้อง
จับต้องได้โอ้โ
ใช
ได้
่
ฮ
ก็มีรีวิวเยอะมาก
อืม
แล้วอ้อนก็เป็นคนขายเองในช่อง
ครับ
TikTok อ้อนด้วยช่อง Facebook ด้วย
ครับ
กินเองทุกอย่างเลย
อืม
หลายช่องทางเลย
ก็คือมั่นใจก็เลยตัดสินใจเป็นรหัสแรกของที่นี่
โอ
โอ้โฮ
้ ย
มีลูกค้ากินจริงใช้ดีจริง
ครับ อือฮึ
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วสมาชิกก็ขายของได้จริง
แอบ
นะครับ
อืม
ถามนิดนึงอยากสวยแบบคุณอ้อนกินอะไรคะ
ใช่ หนูต้องเอา
<laughs> หลายตัว
หนูต้องเอาพี่อีทเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักกับหนูก่อน
กล้าถามนะเออกล้ากล้าจัดให้หรือเปล่าเอออะเมื่อฟังตรงนี้แล้วเนี่ยเขามีไปเที่ยวต่างประเทศด้วยคนอยากสมัครและติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็ขออนุญาตแปะช่องทางไว้ให้นะคะอ้อนกับพี่นิคมจะตอบเองด้วยนะคะทาง
อา ได้ครับ อุ๊ยจริงมากอุ๊ย
โอ้เลิศจัง
ไลน์ แอด Official ส่วนตัวอ้อนเลยนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวดูแลเองครับ
เป็นไลน์
อา
แอดส่วนตัวอ้อนเลย
ครับ
นะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้
ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับ
เออ
จะ
ก็สมัคร
สแกนได้เลยนะคะอืม
สะดวกสะดวกที่จะโทรมาที่ที่หน้าจอหรือว่าจะสแกน
ก็เบอร์โทรหน้าจอ
อ่า
ไลน์ แอดตรงนั้น ถ้าเกิดว่าอยากแชทก็แชทได้
ครับ
สแกนได้เลยครับ
คือใครยังไม่มั่นใจพี่พินิคมพี่ออนตอบเองเลยก็สามารถ add ไลน์เข้ามาเลยนะเพราะว่าอยากจะทำธุรกิจให้แบบ
ตอบเองค่ะตอบเอง ใช่
long term ไม่ได้อยากว่าว่ามาๆออกๆครับ
เอาเอาจริงๆก็อยากอยากจะให้เข้ามาพิสูจน์
อา
เชื่อมั่นเชื่อมั่นเมื่อ
เข้ามาคุยกันก่อน
ครับ
ไหร่ค่อยมาจอยด้วยกัน แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่โอเคไม่ต้องทำ
เลย ใช่
ครับ
คุยกับเราก่อนถ้า
อ๋อ
ใช่
คุยแล้ว
อา
เรียกว่าถูกใจแล้วก็ค่อยลงมือทำ
ชอบแล้วค่อยทำดีกว่า ก็ fair deal อะ
ถูกต้อง
เออค่ะดี
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อา สำหรับช่วงนี้นะครับในช่วงของ Star on Stage นะก็ขอขอบคุณพี่อ้อนแล้วก็คุณนิคมมากๆนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจแบบ long term ใครสนใจก็สามารถสมัครได้เลยนะครับตอนนี้เรามาถึงในช่วงของเรื่องของการขอบคุณสปอนเซอร์บ้างวันนี้เรามีอะไรบ้างครับคุณคากิโนะ
ค่ะ
ค่ะก็ที่รัก Studio Wedding Planner เลยค่ะ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากแต่งงานนะคะ ต้องที่นี่เลยแล้วก็ที่รัก
อ่า
Organizer รับจัดงานทั่วประเทศไทยค่ะ บริษัทมหามงคลฟิล์มคุณคุณไหมคะ
คุณ
อ่า กับการผลิตละครเรื่องบุพเพนคราชเลยค่ะ <laughs> ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์ เอ เอช ซี Make Up School ที่นี่นะคะ นอกจากจะสอนการแต่งหน้าทำผมแล้วก็ยังมีเมคอัพมืออาชีพนะคะ จ้างได้อืม
อ่า สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับ และ The Survival Production ครับ วันนี้นะครับก็ได้รับข้อมูลดีๆจากคุณอ้อนและคุณนิคมนะครับ
ค่ะ
ก็รายการของเราออกอากาศทุกวันอังคารนะครับ สิบโมงเช้าจนถึง สิบโมงครึ่งแล้วกลับมาพบกับ อี พี หน้าจะมีอะไรเด็ดๆ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ